ครับผมก็วันนี้นะครับตั้งใจจะมาตกปลาที่หมายวัดเยื้องนะครับผม นี่นะครับเป็นหมายวัดเยื้องนะที่ผมเคยมา ประจำอยู่นะครับ ก็พอดี มาเจอลุงพอดีครับแกลงอยู่ตรงนู้นครับผม แกบอกว่าช่วงนี้ปลาเงียบมากเลยนะครับที่นี่นะครับไม่มีปลาเข้าเลยนะแกมาตกตั้งแต่เช้าแหละยังไม่ได้สักตัว แกก็ว่าเดี๋ยวจะเก็บเบ็ดกลับแหละผมก็เลย ไม่ไม่ไม่เสี่ยงลงนะครับผมเพราะว่าแต่น้ำมันน้ำมันขึ้นกว่าตอนที่ผมเคยมาตกนะครับ เพราะว่าลุงบอกว่าปลามันน่าจะไปอยู่ตรงแพหลังชัยโยเพราะช่วงนี้แพหลังตลาดชัยโยคนมาเรื่อยนะครับ ปลามันก็ไปเข้าอยู่ตรงแถวหน้าแพนะครับแถวนี้ไม่ไม่มีคนตกก็ ปลามันก็เลยไม่เข้าเลยนะปกติหมายนี้หมายดังเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปหมายท่าทรายจันทิมากันครับผม ครับผมนะครับไม้นี้ก็จะตีเป็นแบบหุ้มกระโปรงนะครับผมขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ แล้วก็ตะกั่ว ครับผมก็ไม้นี้นะครับผมก็จะตีเป็นหัวอาหารนะครับ แล้วก็ตัวเกี่ยวก็เกี่ยวเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับวันนี้จะตี เหยื่อประมาณสามอย่างนะครับผม ครับผมมาแล้วนะครับนานะครับแต้มแรกของเรานะครับผม ก็กินตอนเวลา สิบโมงสิบสี่นาทีนะครับผมยังตีเบ็ดไม่เสร็จเลยนะครับเหลืออีกคันหนึ่งนะครับผม ปลาตะโกกนะครับผมตัวนี้ก็ไซส์เล็กไปหน่อยนะครับ โอเคครับแต้มแรกมาแล้วครับ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับก็พามาตกปลาหน้าดินนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับคือทีแรกตั้งใจจะไปหมายวัดเยื้องนะครับผมตรงหลังตลาดชัยโยนะครับแต่พอไปถึงที่ตรงสภาพหมายแล้วนะครับก็ ผลปรากฏว่าไม่มีนักตกปลานะครับ มีลุงอยู่คนหนึ่งนะครับ แกก็ตกอยู่นะครับ ก็ลองสอบถามแกแกบอกปลาไม่เข้าเลยนะครับ <laughs> ที่วัดเยื้องปลาไม่เข้าเลยครับผมวันนี้แกมาตกตั้งแต่เช้านะครับผม แกบอกแกมาตั้งแต่เช้าเลย ผมไปถึงแกถึงหมายก็ประมาณแปดโมงครึ่งครับ แกบอกยังไม่ได้สักตัวเลยครับ <laughs> ผมก็เลยไม่ได้ลงไปนะครับ ก็กลัวว่าปลามันไม่เข้าก็จะเสียเวลานะครับ ก็เลยต้อง กลับมาที่หมายนี้นะครับ ผมหมายท่าทรายจันทิมานะครับ ก็วันนี้มาก็สภาพน้ำก็ขึ้น ขึ้นมาเกือบถึงขอบตลิ่งเลยนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมมาถึงเนี่ยประมาณ เก้าโมง เก้าโมงนิดๆครับ ก็ มีน้าๆ เขาตกบนแท่นนะครับ แท่นกกทรายนะครับ คนเดียวนะครับ พอผมประกอบเบ็ดอะไรเตรียมจะตีเหยื่อ แกก็กลับไปแล้วนะครับผม <laughs> น่าจะปลาไม่เข้าหรือเปล่านะครับ แกก็เลยเข้า นะครับ แล้วก็มีตอนนี้มีลุงอีกคนหนึ่งนะครับ แกก็มาแทนที่อยู่นะครับ แกก็กำลังประกอบเบ็ดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็กับตรงเนี้ยมีผมคนเดียวนะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีน้องอีกคนนึงนะครับ มีน้องที่เคยตกด้วยกันนะ ก็เพิ่งมานะครับ เดี๋ยวก็คงจะเตรียมเบ็ดลงมานะครับ ส่วนตรงลานปูนอ่าที่แรกจะเดินไปลานปูนก่อน ไปดูตรงลานปูนผมปรากฏว่าน้ำมันท่วมตรงลานปูนนะครับ น้ำมันท่วมขึ้นมา ก็เลยได้มาลงตรงจุดเดิมตรงนี้นะครับ ส่วนตรงแพก็ มีลงอยู่แพหนึ่งนะครับ แพตรงกลางนะครับผม แล้วก็ฝั่งนู้นที่เป็น เป็นกระชังปลานะครับ วันนี้มีลงหลายคนเลยนะครับ ผมมานี่ลงมันประมาณหกเจ็ดคนนะ ฝั่งนู้นนะครับโน่นนะฝั่งนู้นเป็นแถวเลยครับ เฉพาะตรงไอ้แพปลานี่หกคน แล้วก็ที่เป็นซุ้มซุ้มซุ้มอีกซุ้มละประมาณสองคนสามคนนะครับ ฝั่งนู้นเยอะนะครับ ฝั่งนู้นเป็นสิบนะ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับ ผมลงเบ็ดไปทั้งหมดเจ็ดคันนะครับ ผมคันเล็กคันใหญ่รวมกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ตีเหยื่อเป็นสามแบบนะครับ ก็คืออย่างที่หนึ่งก็ตีเป็น เหยื่อไผ่เขียวนะครับ ผมไผ่เขียวขนมปังขาวแยมโลนะครับสามอย่าง นะครับ ตีเป็นตะกร้อ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็ ตีเป็น ร้อยมาลัยนะครับ แต่เป็นแบบหุ้มกระโปรงเอานะครับ แล้วก็วิธีที่สามก็ตีเป็นแบบหัวอาหารนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า ผลงานวันนี้จะเป็นยังไงปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าน้ำถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับผมลองดูครับติดตามรับชมพร้อมกันครับผม
ได้ไหมพี่ เกี่ยวอะไรเข้าแล้ว
โอ้ใหญ่ เนี่ยเป็นสามตัวอยู่
อือฮึ
เนี่ย ไปสวยเลย
อ๋อทางด้วยเลย
โอเค ครับผม นี่ครับนะครับมาแล้วนะครับตัวนี้ไซส์ไซส์ดีเลยนะครับน่าจะมีครึ่งโลกว่าครึ่งโลได้อยู่ โอเคครับก็กินคันหมานนะคันนี้ก็คือตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะ <laughs> เพิ่งจะเก็บอ่าอยู่ในกลุ่มตั้งนานนะครับกว่าจะเอาออกมานะครับผม นะครับตะโกกครับมาอีกหนึ่งแต้มครับนะครับสวยๆนะครับผมตัวนี้ ดึงลอกออกยาวๆเลยนะครับ ที่คันเบ็ดมันตกพุ่ง ตกไปกระแสทองปลากระมังจริงๆออกงาน
อืม <laughs>
ลอยเลย
อืม บินมาเลยตัวนี้
บินมาเลย ครับผมนะครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มที่สามนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงกับสามสิบสี่นาทีนะครับ ก็เบ็ดชุดใหญ่ของเรานี่ยังเงียบอยู่เลยนะครับเนี่ยครับของน้องกินอีกแล้ว น่าจะอยู่นะหัวทิ่มหัวขมำเลย นี่ครับผมของผมนะครับแต้มที่สามนะ ดูของน้อง น่าจะอยู่นะ อ่ากำมังครับผม นี่มาอีกแต้มสวยๆของน้องเราดึงไปสามสี่รอบแล้วนะรอบนี้โดนจนได้นะครับ โอเค กินสองคันเลยนะครับนะครับนี่กินคันเล็กก่อนนะทีแรกน้องก็ไปวัดพอวัดปุ๊บ คันยาวออกแป๊บ ดูกันนะปลาอะไรอะตะโกก อืมมาแล้ว
ดำปีเลยพี่ตัวนี้
<laughs> หลังดำเลยครับตัวผู้ป่ะไม่รู้ <laughs> หลังดำ โอเคครับอีกแต้มหนึ่งนะครับผมสวยๆ
อืม
อืมก็หลุมหลุมนี้ก็มังจริงๆอะหลุมนี้ไซส์สวยเลยตัวใหญ่อยู่โอ้แน่นอน
ใหญ่อยู่พี่ อืมแล้วตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยพี่
เออตัวใหญ่งั้นเลยว่าคันนี้ อ่ามาอีกหนึ่งแต้มนะครับผมนะครับแต้มที่สี่นะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับ กินแต่คันนี้นะครับผมคันหมานนะครับ โอเคครับผมมาอีกหนึ่งแต้มครับสวยๆครับ
แต่เนี้ยเหมือนจะไม่อยู่อีกแล้ว
มาครับผมนะครับอีก แต้มนะครับผมนี่ครับตะโกกนะครับ โอเคครับผมสวยๆครับ ครับผมนะครับให้ดูสภาพหมาย นะครับผมก็ท่าทรายจันทิมานะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็มี น้ามาตกแล้วครับบนแท่นนะครับบนโกกนะฮะ สองคนนะครับ แล้วก็ผมก็จะอยู่เต็นท์เนี่ยครับผ้าใบสีน้ำเงินนี่นะครับกับน้องอีกคนนะครับผมที่เคยมาตกด้วยกันนะครับ โอเคก็ลงเบ็ดอยู่ที่จุดเดิมนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้คนละประมาณห้าตัวได้นะครับผม นี่ครับ ก็ตรงนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ ว่าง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 ไปถึงตรงแท่นปูนนะครับแท่นปูนมีน้ำมาลงสองคน นะครับผมแล้วก็ตรงแพ แพสีเหลืองนะครับมาลงแล้วแพหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับผมเป็นแพปลานะครับสวายขึ้นไปสองตัวแล้วนะครับวันนี้ ก็ถัดออกไปนู่นครับฝั่งนู้นนะครับ หนึ่งสองสามสี่มีสี่จุดนะครับก็ จุดละประมาณสองคนสามคนสี่คนนะครับ เฝ้าปลาสวายกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าสวายก็ขึ้นน้ำดีอยู่นะครับผม ขึ้นใหญ่ๆเลยนะครับ แต่มันยังไม่ลงไปงมนะครับผม ขึ้นใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าจะมีจะโดนของใหญ่หรือเปล่านะครับ อืมหมายแต้มครับ โกกครับผมสวยๆครับ
วันนี้เก็บไซส์เล็กก่อน
เออนี่เก็บไซส์เล็กก่อน <laughs> ครับผมนะครับมาอีกหนึ่งแต้มครับ ก็กินกินหลุมเดิมคันเดิมนะตัวดีด้วยครับผมตรงนี้
ใช่
เนี่ยตัวเกือบครึ่งโลนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว
มีไซส์ไงพี่
เออ
โดนกับคันนี้มาไหมพี่ คันสปูนแดง
แต่หลุมนี้ไซส์ใหญ่ๆ
ใช่ หลุมหนูยังเล็กอยู่เดี๋ยวเอาตัวเล็กให้หมดก่อน
เก็บตัวเก็บตัวเล็กก่อนเนี่ย
เราเก็บตัวเล็กก่อนนี่ ไม่งั้นมันไวกว่า
ครับผมนะครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม ตัวนี้ไซส์สวยอยู่นะครับตะโกกครับ ตัวนี้ก็กินเป็นเบ็ดใหญ่นะเบอร์สิบสองเลยนะครับผมตีสวายไว้นะครับ ตะโกกินครับผมโอเคครับ ครับผมนะครับผมผมก็มีอาการนะตอดเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมาดูของน้องก่อนนะ อ๋ออ๋อผมดึง นี่ครับ อืมหมายแต้มครับ
ไซส์ใหญ่
โกกตะโกกครับผมเดี๋ยวมาดูคันของผมนะ เกี้ดึง
โอ้หลุดพอดี
ดึงไว้ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะเงียบไปแล้วนะเมื่อกี้
ปลากินเหรอพี่
ไม่อยู่ เมื่อกี้มันดึงแบบดึง หัวทิ่มเลย
อ๋อดึงกดคันล้มเลย
ใช่พี่ก็เลยว่ารอให้มันลากก่อนถ่ายของเราก่อน
เหมือนที่มันหลอกให้หนูวัดมาสองรอบอ่ะ
ใช่นั่นแหละอย่างนั้นแหละ ตึ๊ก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 เนี่ยกะว่าอยู่แน่อยู่แล้ว
ใช่
กลายเป็นไม่อยู่เลย
ช่วงนี้ไม่ลากเลยนะพอน้ำแรงนะพี่
อืม ตึ๊กตึ๊ก ครับผมนะครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับปลาตะโกกครับ ก็ช่วงประมาณบ่ายเนี่ยน้ำมันไหลแรงนะครับปลาก็กินแต่ดึงสายไม่ออกนะครับกินโอเคครับผมนะครับกินอีก ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ดูนะครับว่าเป็นปลาอะไรน่าจะตะโกกนะ คือช่วงบ่ายมาเนี่ยนะครับน้ำมันไหลแรงนะครับคือ ปลากินแล้วดึงลอกไม่ออกเลย กินแล้ว ปลายเบ็ดตึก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 อยู่งั้นนะครับดึงลอกไม่ออกครับหน้ามันน่าจะโต้น้ำด้วยมั้งครับ
ตัวจิ๋วเดียวเองพี่
เออ ได้ป่ะได้ป่ะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาก่อนเลย กินสลับกันเลยนะครับของผมก็กินกินแล้วก็สลับก็มากินของน้องอีกตัวหนึ่งโอเค
แต่ของพี่ตัวเบิ่มเลยนะ นี่เน้นๆ เล็กลงแล้ว
เล็กลงแล้ว มาอีกแต้มครับผมนะครับปลาตะโกกนะครับก็ไซส์เริ่มจะเล็กลงไปอีกหน่อยนึงนะครับโอเคครับแต่วันนี้ถือว่าปลาเข้าดีอยู่นะครับผม
แต่ก็ไม่ใหญ่เหมือนเดิมพี่
<laughs> โอ้ยสวายหรือตะโกกนะฝั่งนู้นนะขึ้น
โหกใหญ่เลยพี่
โกกใหญ่เนาะ ฝั่งโน้นตะโกกใหญ่นะครับ
โอ้ยยิ่งตกยิ่งเล็กลง เจ๋วเลย
ไซส์
ปั่นให้หมดตัวอะไรนี่
เออไซส์ยิ่งเล็กลงนะครับยิ่งตกยิ่งเล็ก มาอีกแต้มนะครับผมอันนี้ก็เพิ่งตีลงไปนะครับ เพิ่งตีลงไปกินอีกแล้ว
ตะกั่วนี่เอง
เออ ใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อย
ใช่
<laughs> ใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยมาอีกแต้มครับตะโกกครับผมสวยๆ ครับผมตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีนะครับ ก็วันนี้ปลาตะโกกถือว่าก็เข้าเรื่อยๆนะครับ ก็ ผมก็ได้อยู่ประมาณ น่าจะแปดเก้าตัวแล้วมั้งครับของน้องก็ได้พอๆกันนะครับผมแปดเก้าตัวเกือบเกือบสิบตัวแล้วมั้งครับ ก็เข้าเรื่อยๆนะครับผมปลาตะโกก นะครับแล้วก็มีกระมังด้วยนะครับ แต่ว่าปลาสวายยังไม่เข้านะครับฝั่งเรา แต่ฝั่ง ฝั่งตรงข้ามนะครับตรงกระชังปลานั้นขึ้นไปแล้วสามตัวนะครับแล้วก็ ถัดมาเลยกระชังปลามาหน่อยหนึ่งฝั่งนู้นนะครับก็ ขึ้นไปตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ ตัวสองตัวตรงนั้นตัวหนึ่งไง ตัวหนึ่งครับขึ้นมาตัวหนึ่งแต่ไซส์สวยอยู่นะครับน่าจะมี ห้าหกโลมั้งครับผม ฝั่งนู้นขึ้นสี่ตัวแล้วนะครับฝั่งเรานี่ยังปลาใหญ่ยังไม่เข้านะครับผมมีแต่ปลาตะโกก นะครับแดดวันนี้ก็ ร้อนเอาเรื่องเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับแล้วน้ำก็ยังลงไม่เยอะนะครับ น้ำลงไปหน่อยแต่ก็ยังลงไม่เยอะ น้ำก็ยังไหล ไหลแรงอยู่นะครับ แล้วก็ปลาสวายก็ขึ้น ขึ้นหน้า ดีดบ้องหูยังเลยนะครับขึ้นข้างหน้าเบ็ดเราเนี่ยนะครับ ขึ้นตูมตามตูมตามนะครับผม น่ากินมากเลยนะครับฝั่งนี้ นี่กินนะครับไปกินฝั่งนู้นนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยว ลุ้นกันต่อนะครับแดดดีๆอย่างนี้นะครับเราก็หวังว่า มันน่าจะงม เหยื่อนะครับน่าจะเจอเหยื่อเรานะครับผม โอเคครับผมไปลุ้นต่อครับ ตัวปลาหน่อยนี่ครับผมมาอีกแต้มนะครับอ่าโอเคครับผม อืมมาครับผมหนึ่งแต้มครับปลากระมังครับคันนั้นนี่หลุมกระมังจริงๆครับผม อืมตัวดีขึ้นมาอีกหน่อยเออสวยเลยครับแต้มนี้
ดักตะกั่ว
<laughs>
อ้าวเรามีเข้าต่อเลย มาแล้ว โอเค วัดก็ได้ จะเรียกขนาดนี้
มาครับผมมานะครับอีกหนึ่งแต้มนะครับปลาตะโกกนะครับก็ช่วงนี้ช่วงบ่ายมาเนี่ยกินแล้วก็คือลอกไม่ออกเลยนะครับนู่นฝั่งนู้นก็ได้นะครับปลากระมังนะครับ น้องเขาก็ได้นะกินพร้อมกันเลยครับกินคู่ โอเคครับผมเมื่อกี้ จะได้นะครับ น่าจะเป็นปลาสวายนะมัวจะไปเปิด กล้องอยู่นะครับผม ออกยาวๆเลยพอวัดเลยว่าวเลยครับ <laughs> เอ้ยโอเคครับผมหนึ่งแต้มโกกครับ อืมน่าจะอยู่ อ่ามาอีกหนึ่งแต้มก่อนกลับ <laughs>
ลูกท้ายลูกท้ายพี่
โอเคครับผมนะครับมาดูผลงานนะครับ ของน้องเขาน่าจะสิบกว่าแต้มนะครับ ก็ทั้ง
จิ๋วจิ๋วว่าจิ๋ว
กระมังทั้งตะโกกนะครับ ผมใสสวยๆเลยนะครับผม โอเคครับวันนี้หล่อเลยแจ๋วแจ๋ว โอเคครับผมนะครับ ก็มาดูผลงานปลารวมของเรานะครับ ผมวันนี้ก็พอได้อยู่นะครับ ผมเป็นนี่ครับ ตะโกกครับผม ล้วนๆเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวพอดีครับผม โอเคครับผม ครับก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ไปแล้วนะครับท่าทรายจันทิมาครับผม สวัสดีครับ